สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โตจะไปใส่ปุ๋ยเคมีในไร่มันสำปะหลังของพี่โตนะครับผมสูตรปุ๋ยที่พี่โตจะเตรียมเอาไปใส่ในไร่มันสำปะหลังในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสูตร 20 8 20 ในวันนี้พี่โตก็ได้ซื้อธาตุอาหารรองมาเพิ่มอีก1กระสอบนะครับผมนี่1กระสอบ ใน1กระสอบนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองอีก2ชนิดนะครับผมก็คือตัวแมกนีเซียม 2% แล้วก็ตัวแคลเซียม 30% นะครับเท่ากับว่าสูตรที่พี่โตจะได้ในวันนี้นะครับผมก็คือ ไนโตรเจน 20% ฟอสฟอรัส 8% แล้วก็โพแทสเซียม 20% นะครับผมแล้วก็จะได้ธาตุอาหารรองเพิ่มขึ้นมาแมกนีเซียมเท่ากับ 2.2% นะครับผมก็คืออันนี้ 2% อันนี้ 0.2% ก็จะเป็น 2.2% นะครับผมส่วนแคลเซียมอันนี้มี 30% ใช่ไหมฮะ อันนี้ลูกนี้เขามีแคลเซียมอยู่ 0.7 เราก็จะได้ธาตุอาหารรองที่เป็นแคลเซียมเนี่ย 30.7% นะครับผม ส่วนตัวกำมะถันก็ยังเท่าเดิมนะครับผมเพราะว่าอันนี้เขาไม่มีกำมะถัน ราคาที่พี่โตซื้อมานะครับผมก็คือถ้าเป็นสูตร 20 8 20 ซื้อมาในราคา 1,500 บาทนะครับผมส่วนตัว ธาตุอาหารรองนะครับผมยี่ห้อดูไลเนี่ยก็จะซื้อมาราคา250 บาทนะครับผม สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเขาเรียกว่า พอใส่แล้วเนี่ยต้นเนี่ยมันก็จะยังคงงามอยู่นะครับผมจะไม่หยุดต้นแล้วก็หัวเนี่ยก็จะ ขยายหัวไปด้วยนะครับผมก็คือทำหน้าที่ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมทั้งบำรุงต้นแล้วก็ขยายหัวนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้าพื้นที่ของใครเนี่ย ต้นงามอยู่แล้วใบงามอยู่แล้วนะครับผมพี่โตก็ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะครับผมเพราะว่าสูตรนี้ไนโตรเจนเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาใส่ปุ๋ยในไร่แล้วนะครับผม ก็จริงๆก็ใส่มาได้พักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ตอนนี้พักเหนื่อยก็เลย มาถ่ายคลิปวิดีโอต่อให้ทุกคนได้ดูนะครับผมก็คือวันนี้ก็จะใช้สูตร 20 8 20 นะครับผมแล้วก็ ใส่ธาตุอาหารรองนะครับผมยี่ห้อดูไล่พี่โตจะพาทุกคนมาดูเม็ดของธาตุอาหารรองนะครับผม นี่ครับผม เม็ดสวยทีเดียวนะครับผมออกเป็นสีออกเทาๆเนี่ยฮะเม็ดสวยทีเดียวไม่มีความชื้นเลยนะครับผม นี่ครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารรองนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็น 20 8 20 นะครับผม ก็เม็ดสวยเหมือนกันนะครับผมไม่มีความชื้นเลยนะครับผม อันนี้เป็น 0060 พอดีมันเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับผมก็เลยเอามาใช้ให้หมดเลยนี่ครับผมสูตร 0060 เสียดายที่หาซื้อ 0060 ไม่ได้นะครับผมถ้าหาซื้อสูตร 0060 ไอสูตรระเบิดหัวนี้ได้นี่ก็น่าจะดีนะครับผมแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเรามี28 20 แล้วก็ยังมีธาตุโพแทสเซียม ถึง 20% ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเสียดายว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับผมถ้าได้ 0060 เนี่ย มันจะดีกว่ามากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ใส่3สูตรเลยนะครับผมก็จะใส่ทั้งธาตุอาหารรอง แล้วก็20 8 20แล้วก็00 60นะครับผมที่ว่าเป็นสูตรระเบิดหัว ก็เดี๋ยวใช้ให้หมดมันเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับ ก็ส่วนมันสำปะหลังที่จะใส่นะครับผมก็คือแปลงนี้นี่นะครับแปลงนี้ก็4 เดือนแล้วนะครับ ใส่รอบสุดท้ายแล้วแล้วก็จะไม่ใส่แล้วเดี๋ยวก็จะทิ้งแล้วนะครับผม นี่ก็เพิ่งจะเก็บหญ้าไปเนี่ยฮะเก็บหญ้ารอบนี้ก็ทิ้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้อีกสัก2 เดือนแล้วค่อยมาดูใหม่ว่าหญ้าขึ้นไหมถ้ามีหญ้าขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็มาตามเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนี้พี่โตก็เก็บไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับผมก็ท้องร่องนี่ก็โล่งเตียนแบบนี้เลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวพี่โตขอตัวไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผมวันนี้ไม่มีคลิปตอนใส่ปุ๋ยนะครับผมเพราะว่า จะรีบใส่ให้เสร็จเนี่ยครับผมฝาครึ้มมาอีกแล้วเนี่ยฮะ ฝนตกทุกวันเลยนะครับผมกลัวว่าฝนจะตกเดี๋ยวจะรีบใส่ให้เสร็จนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ